สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ กับเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นเศรษฐีเจ้าทรัพย์ครับโอ้โห หลวงพ่อทองรุ่นเศรษฐีเจ้าทรัพย์นะครับเดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนรุ่นนี้ก็ รูปแบบเหรียญก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ประมาณแค่100ลังเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูรูปแบบเหรียญต่างๆก่อนรูปแบบเหรียญครับนี่ครับ โอ้โหอะไรเนี่ยความกว้างอยู่ประมาณ 2.6 ความสูงอยู่ประมาณ4เซนนะครับ นี่ครับรูปแบบเหรียญนะครับด้านหน้าก็เป็นท้าวเวสด้านหลังก็จะเป็น โอ้โห นี่ครับช้างสามเสียน พญานาคอีกโอ้โหหลายอย่างเลยนะเนี่ยนี่ครับใบรายการนะครับของรุ่นนี้นะครับใบรายการของเศรษฐีเจ้าทรัพย์หลวงพ่อทองนะครับก็มีทั้งรายการจองพวกเนื้อเงินต่างๆด้วยนะครับรายการจองเนื้อเงินอยู่ราคามาเหรียญละ 3,000 บาทถ้าเงินหน้ากากทองคำก็ 5,500 บาทนะครับชุดกรรมการก็มีนะครับชุดกรรมการก็จะเป็น 2K 3K นะครับราคาจอง 1,200 บาทจำนวนการจัดสร้าง 399 ชุดครับส่วนรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะครับ ลุ้นละ170 บาทนะครับแล้วก็ รายการแจกในพิธีก็จะเป็นเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากทองทิพย์ 1,500 เหรียญครับ แจกศูนย์จองก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาดำ699 เหรียญนะครับ แจกผู้ประสานงานก็จะมีเนื้อเงิน2หน้า29เหรียญนะครับส่วนใบรายการ ลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะครับ1ลังนะครับการันตีเงินลงยาอย่างน้อย1เหรียญ แล้วก็แถมเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำอีก1เหรียญนะครับ รุ่นนี้ที่ผมดูก็จำนวนการสร้างมา100ลังเท่านั้นนะครับ เนื้อเงินก็จะเป็นพวกเงินลงยาสีต่างๆนะครับ ม่วงเหลืองน้ำเงินฟ้าชมพูประมาณ39กับ29เหรียญนวะ ก็จะมีนวะลงยาแดงหน้ากากเงินกับนวะ ลงยาน้ำเงิน หน้ากากเงินนะครับประมาณรายการละ 89เหรียญนะครับหนึ่งลังน่าจะมี2เหรียญได้นะครับแล้วก็เนื้อบาก้าลงยาต่างๆเนื้อสตะโลหะนะครับ ถ้าเยอะสุดนี่ครับเยอะสุดที่จะเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาสีขาวครับลุ้นรับเนื้อทองคำก็จะสร้าง999เหรียญครับ ก็เนื้อทองทิพย์ลงยาต่างๆเนื้อทองแดงผิวไฟเนื้อที่สร้างน้อยอีกหนึ่งเนื้อจะเป็นนี่ครับ เนื้อ 3K พื้นทองพื้นเงินและพื้นหน้ารายการละ170เหรียญแล้วก็ ชุบทองขัดเงาบางส่วนชุบเงินขัดเงาบางส่วนก็170เหรียญเช่นเดียวกันเนื้อปีกเครื่องบินก็มี2รายการนะครับ ลงยาสีแดงกับลงยาน้ำเงินนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญจริงกันสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้มาดูกันเลยโอ้โห ดูกล่องกันนะ <laughs> เศรษฐีเจ้าทรัพย์อ่ะผมนี่ครับรุ่นนี้ใบรายการต่างๆก็ชัดเจนนะครับนี่ครับใบรายการต่างๆดูครับนี่ครับ นี่ครับใบรายการนี้ก็เป็นเนื้อสัตตะโลหะลงยาสีน้ำเงินแล้วก็แต่ละเนื้อก็ต่อโค้ดต่างกันด้วยนะครับอันนี้เนื้อสัตตะนะครับ เนื้อสัตตะ มาดูรายละเอียดของเหรียญว่าคมชัดไหม โอ้โหเนื้อสัตตะลงยาน้ำเงินขอบขาวนะครับที่ห่วงตอกไหมเนี่ยตอกหรืออยู่ที่บล็อกครับที่ห่วงมีด้วยนะเดี๋ยวดูเหรียญอื่นอีกทีนะครับเนี่ย ความคมชัดต่างๆแต่รูปแบบนี้เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับเนี่ย ความคมชัดด้านหลังก็จะมีเลขโค้ดเป็นเลขไทยนะครับ แล้วก็มีนี่เนื้อสตาร์จะเป็นโค้ดเนี่ยครับรออย่างงี้นะครับ ข้างหลังเป็นช้างสามเสียนแล้วก็มีอะไรครับเนี่ย อันนี้พระพรหมไม่ใช่พระพรหมเนี่ยโอ้โห พระนารายณ์หรือเปล่าครับแล้วก็นี่ครับ มีพญานาคมีหัวท้าวเวสโอ้โหนี่ นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูเนื้ออื่นกันมั่ง เนื้ออื่นก็ อันนี้เนื้อทองแดงครับลงยาดำ พื้นขาว ขอบแดงนะครับเนื้อทองแดงนะรัศมีส้มอีกโอ้โห ขนาดเหรียญไม่ค่อยใหญ่นี่ครับเขาจะเขียนชัดเจนนะทองแดงผิวไฟเนื้อทองแดงก็ต่อโค้ดอุครับนี่ต่อโค้ดอุแล้วมีเนื้ออะไรอีกผมดูนะ อันนี้เนื้ออะไรอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ทั้งสองเหรียญเลยนะครับ ทองทิพย์ก็ต่อโค้ดตัวนี้นะครับนี่ทองทิพย์ต่อโค้ด นี่ต่อโค้ดฝั่งนี้ นี่เนื้อทองทิพย์ นะครับลงยาพื้นน้ำเงินนะครับ รัศมีส้มขอบม่วงใช่ไหม โอ้โหล่างสีขาว นี่ครับ ก็เขียนรายการสร้างเนื้อชัดเจนนะนี่ลงยาแดงนี่ก็สวยนะครับ ใครเช่าหาบูชานี่ก็เป็นเหรียญท้าวเวสหลวงพ่อทองอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเช่าหาบูชาสร้างน้อยด้วยนะครับใครเช่าหาบูชาก็สามารถ ติดต่อเฟซเอ็มสายบุญนะครับหรือ LINE ID ซุปเอ็ม6769ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ